เอาละครับผมข่าวจาก Shiba Ecosystem นะครับผมที่เกิดขึ้นนะครับ สิ่งหนึ่งที่คุณต้องรู้นะครับผมและต้องเข้าใจกับมันนะครับผมก็คือว่าเฮ้ย เขาพยายามดึงคำพูดนะครับผมของคนที่ แต่หกแต่หาไปแล้วนะฮะ <laughs> อย่างซุนวูหรือคนอื่นๆนะครับผมที่เป็นแบบ ดูจะชอบชื่นชอบในส่วนนี้มากนะครับผม เหมือนกับได้รับอิทธิพลในส่วนนี้มาเยอะเหมือนกันนะเขาพยายามบอกนะว่า Shibarium คืออะไรมันคือ layer 2นะครับผมของบล็อกเชนนะครับผมที่พยายามผลักดันนะครับผมโดยผู้ก่อตั้งริวชินะครับผมแล้วก็แน่นอนชิบะจะเป็นในการใช้ชีวิตนะครับผมประโยชน์ในการใช้สอยมากกว่าที่เคยเป็นนะครับผมเชื่อความภักดีต่อผลิตภัณฑ์ในการเลือกชิบะนะครับผมซึ่งเขาบอกว่ามันคือการ burn ใน Shiba Core นะครับผมที่การเผาชิปในทุกโครงการของ Shibarium ปกป้องเราเคารพ โครงการแต่ละโครงการนะที่ต้องถูกต้องตามกฎหมายนะครับลิ้นพันกันอีกแล้วต้องทำการวิจัยของเราเองเพื่อป้องกันไม่ให้ ปัญหาเกิดขึ้นนะครับผมแล้วก็แน่นอนมีการช่วยเหลือที่เกิดขึ้นในโครงการ Shibarium นะครับสนับสนุนโครงการแล้วก็เครือข่ายที่ไม่แสวงหาผลกำไรทั่วโลกนะครับแล้วก็เติบโตไปด้วยกันนะครับผมนั่นคือส่วนหนึ่งในการแบ่งผลกำไรในชิป Doggy DAO นะครับผมที่จะบอกว่าเฮ้ยสุดท้ายแล้วทรัพย์สินใน DAO จะทำอะไรนะครับผม นี่แหละคือสิ่งที่พยายามทำออกมานะครับแล้วเขาพยายามพูดเสมอนะครับผมว่าเฮ้ย เราอะ <laughs> แต่ชอบตรงนี้นะเพื่อนของฉันเป็นชาวพุทธนะครับผมแล้วก็มีอริยมรรคมีองค์8นะครับผมโดยความช่วยเหลือและทำงานที่คุณที่ Shibarium เราสามารถเปลี่ยนโลกไปสู่ความคิดที่เชื่อมโยงกันความชอบธรรม เฮ้ย มันดูแบบคือมันพูดทุกศาสนานะครับผม เนี่ยยิวชาวยิวฮินดู นอสเตหลังจากสับสนมาหลายปีแล้ว <laughs> คือคุณต้องเข้าใจก่อนนะครับผมว่าเขาพยายามผลักดันในทุกๆศาสนานะซึ่งผมมองว่ามันเป็นเหมือนกับ Shibarium เหมือนความเชื่อที่แบบว่าเฮ้ยสำหรับศาสนาใดที่ฉันพลาดแน่นอนว่าถ้าคุณไม่บูชาความชั่วร้ายศาสนาคุณมีความเชื่ออย่างไรความชอบตามความเชื่อ ทรัพยากรเวลาเงินความรักนะครับผมคืออันนี้ผมต้องตัดเรื่องศาสนาออกไปนะแต่จริงๆแล้วมันคือความเป็นมิตรแหละนะครับผมมองอย่างนั้นนะ สำหรับใครที่อยากจะก้าวเดินมาในชิบะนะครับผมก็บอกเสมอนะครับผมว่าไอ้เชี่ยผมแม่งกาวชิบะชิบหายเลยนะครับผมกาวจนแบบรู้สึกว่าเราอยู่ในจุดที่แบบว่าต่อให้แม่งลงนะครับผมแม่งขึ้นช่างหัวแม่งแล้วนะครับผมรู้สึกอย่างนั้นจริงนะสิ่งหนึ่งที่ผมชอบเป็นพิเศษนะครับผมก็คือคนที่ซื้อ Bitcoin ตอนราคา1ดอลคนที่เคยประกาศนะครับผมในช่วงเวลาหนึ่งนะว่า Bitcoin ในช่วงเวลา1ดอลเนี่ยคุณจะต้องซื้อกันนะ เขาคนนั้นนะครับผม ได้เคยมีคำถามที่เขาถามเขานะว่าเฮ้ย ถ้าคุณจะซื้อเหรียญคุณจะซื้อเหรียญอะไร เขาบอกว่า ชิบะสิ <laughs> มันคงเป็นเรื่องตลกนะสำหรับผมผมมองงั้นนะครับผมแต่ผมรู้สึกว่าอย่างน้อยที่สุดในอนาคตอะไม่มีอะไรไม่รู้ว่าอะไรจะเปลี่ยนแปลงไปอะแต่ผมอยากจะถือครองมันไปนะครับจนสุดท้ายของชีวิตนะผมคิดอย่างนั้นนะครับผม ก็ประมาณนั้นแหละครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมบอกตามกดไลค์ subscribe เป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับ